สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับ กับครูแจ็คชวนทำ channel นะครับ วันนี้ครูแจ็คจะ พาไปทำนะครับ ผีเสื้อนะครับ จากแครอทนะครับ วันนี้เราจะมาทำผีเสื้อจาก แครอทกันนะครับ เดี๋ยวไปดูเลยครับว่าวิธีการทำเป็นยังไงนะครับ สวัสดีครับ ก็ที่ได้กล่าวนำไว้นะครับ ว่าวันนี้เราจะมาแกะสลัก ผีเสื้อนะครับ จากแครอทนะครับ วันนี้ก็เป็นการแกะผีเสื้อแบบง่ายๆนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะของการแกะผีเสื้อที่ คงความเรียบง่ายแล้วก็สวยงามนะครับ เดี๋ยวเรา มาทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราเลือกแครอทที่มีลักษณะหัวค่อนข้างตรงนี้ค่อนข้างโคนใหญ่นะครับ แล้วก็สดใหม่นะครับ แล้วก็ มีลักษณะสีสดสวยนะครับ แล้วเราก็ไปล้างให้สะอาดนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็จะมาตัดนะครับ หัวมันทิ้งไปนะครับ หัวน้องเขาทิ้งไป เสร็จปุ๊บเราก็จะเฉียง นะครับ สี่สิบห้าองศาของ หัวเขาเลยนะครับ อ่า นะครับ ได้แบบนี้ นะครับ ลักษณะของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้ได้แบบนี้เลยนะครับ เสร็จปุ๊บเราจะแตะตัดโซนซ้ายและโซนขวาออกนะครับ เพื่อตกแต่งนะครับ ให้ได้แบบนี้ นะครับ เห็นไหมครับ ให้ลักษณะเหมือนอ่าเป็นแนวเฉียงนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็จะตัดแนวนี้ของเขาอีกเหมือนกันนอนลงนะครับ ตัดให้ตรงนะครับ ตัดตรงๆไปเลยนะครับ นะครับให้ให้ได้ทรงที่สวยงามนะครับ ครับ แต่งนิดนึงนะครับ เพื่อเวลาปาดแล้วเนี่ย เขาจะได้สวยนะครับ ยาวไป นะครับยาวไป นิดนึงโอเค นะครับพอได้แบบนี้ปุ๊บนะครับพอได้เราเราเราได้ลักษณะแบบนี้แล้ว นะครับเดี๋ยวหันให้ดูรอบๆเลย นะครับ เราก็จะตั้งเขาขึ้นนะครับหันที่ เฉียงสูงนะครับ ออกไปทางโน้น ตรงเฉียงต่ำลงมาให้มาหาเรานะครับ แล้วเราค่อยๆนะครับ ปาดด้านนี้นะครับ ปาดด้านนี้นะครับ บางๆครับบางๆ นะครับบางๆนะครับ แต่งเขานิดนึงนะครับ ครับให้ได้แบบนี้ นะครับให้เขาสามารถแยกได้แบบนี้ต้องระวังนะครับถ้าเป็นแครอทที่ เขายังสดจริงๆเลยเนี่ย มันจะแตกง่ายนะครับเราก็จะใช้มีดแกะสลักนี่แหละครับเซาะนิดนึงนะครับ เซาะเพื่อให้เขา คล้ายๆว่าที่สุดนะครับให้มันเกือบถึงด้านล่างเลยนะครับค่อยๆเซาะนะครับ นะครับ ให้มีลักษณะปีกมันซ้ายขวา แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ให้ได้แบบนี้ อ่าเสร็จปุ๊บนะครับนอน น้องลงนะครับนอนแครอทลงไปนะครับแล้วก็ใช้มีดนะครับ ค่อยๆปาด เพื่อเก็บรายละเอียดเหมือนอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนหนวดเขานะครับนะ ครับเห็นไหมครับ เหมือนหนวดเขาแยกออกมานะครับ อ่าเสร็จแล้วคุณแจ๊คก็จะโค้งนิดนึงนะครับเขาเรียกว่าเก็บรายละเอียดของปีกเขา นะครับโค้งแล้วก็โค้งรับนิดนึงนะครับอย่างนี้นะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็โค้งมารับครับ เหมือนเราเอ่อไงอ่ะ ได้แบบเนี้ย นะครับ เหมือนแฉกลงมานะครับเหมือนเราทำสามเหลี่ยมให้เขานะครับ โค้งนะครับ โค้งแล้วตรงก้นเขาสังเกตนะครับก้นเขาก็ต้องปีกเขาก็ต้องโค้งนิดนึง นะครับ เห็นไหมครับก็จะได้ลักษณะแบบนี้มานะครับ ให้ได้ลักษณะแบบนี้นะครับพอเราได้ลักษณะแบบนี้แล้วเราก็ฉลุลายด้านด้านข้างของปีกเขา นะครับ ง่ายๆนะครับ สักปีกใหญ่สักสองลายนะครับมีสั้นกับ มี เขาเรียกอะไรอ่ะ ยาวกับสั้นนะครับคู่กันอยู่ นะครับ โค้งแบบรีนะครับสวยๆต่างระดับนิดนึงนะครับเพราะผีเสื้อบางทีเนี่ย สีสันของเขาก็จะมีหลากหลายนะครับมีหลากหลายมุมมองนะครับ สองก้นสักหนึ่งพอละ นะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ค่อยนั่นเดี๋ยวเสาะนิดนึง อ่าพอเราได้แบบนี้มานะครับ เห็นไหมครับ พอเราได้แบบนี้มาปุ๊บนะครับเราก็จะ ตัดตรงนี้นะครับตัดระหว่างหนวดกับปีกด้านล่างนะครับ ส่วนนี้นะครับช่วงช่วงนี้กับช่วงนี้ ตัดเฉียงลงไป นิดเดียวนะครับไม่ต้องตัดเยอะนะครับ อ่าตัดให้ขาดไปเลยนะครับ แล้วค่อยๆนะครับ ค่อยๆพลิกเขา นี่ใหญ่ไป ตัดเฉียงนิดนึงนะครับ เพื่อเวลาพับตัวเข้าไปเนี่ยจะได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัดเฉียง นิดนึงนะครับ แล้วก็ค่อยพับน้องเข้าไปนะครับ ระวังนะครับ มันจะหักได้นะครับ แล้วตัดอีกนิดนึงดีกว่านะครับ เพราะว่า ดูแล้วเนี่ยเดี๋ยว ครับเมื่อเมื่อเมื่อเราได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ ที่เราแล้วนะครับ เราก็จะตัดเหมือนที่เราพูดเมื่อสักครู่ครับพอตัดไปปุ๊บนะครับ ค่อยๆดันน้องขึ้นมานะครับ เพื่อไม่ให้น้องหักนะครับ ค่อยๆดันนะครับ ตัดบางๆนะครับ นี่ครับผีเสื้อของเรา ก็เสร็จแล้วนะครับผีเสื้อที่สวยงามนะครับ ลักษณะนะครับ เป็นผีเสื้อนะครับ ที่เราใช้เกาะหรือตกแต่งขอบจานนะครับ เราจะจุ่มน้ำไปก่อน นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเขาเกาะแบบไหนได้บ้างนะครับ นะครับ ทำให้หน่วยแยกก่อนอ่านะครับ สวยงามมากนะครับ เป็นผีเสื้อแล้วนะครับ อ่าแล้วเราทำตัวตัวต่อไปกันก่อน จุ่มน้ำไว้นะครับ เหมือนเดิมครับ เราก็ค่อยเซาะให้เขา ถึงใกล้ๆจะขาดนะครับ แต่เราไม่ให้ขาดนะครับ ตัด นะครับ ตัดเขาเรียกหงอนมันและเกสรมันนะครับ หนวดเขาเหรอเขาเรียกหนวดนะครับ เรียกไม่ถูก นะครับ โค้งนะครับ นี่นะครับ ผีเสื้อของเรา อันนี้เราได้ทรงได้รูปทรงเขามาแล้วนะครับ ลักษณะซ้ายขวารูปทรงเขามาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเซาะร่องเหมือนเดิม นะครับ กดลงไปค่อยๆกดน้องเขานะครับ เดี๋ยวถ้าเรากดแรงไปเนี่ยน้องเขาจะขาดออกจากกันแล้วก็จะไม่สวยนะครับ มันก็จะไม่เป็นผีเสื้อที่สมบูรณ์นะครับ นะครับ เหมือนเดิมครับพอเราได้ ลวดลายน้องเขาแบบนี้แล้วเนี่ยก็ให้ตัด นะครับ ปึ๊บออกมานะครับแล้วก็ตัดหัวมุมนิดนึงครับเพื่อเวลา พับน้องลงไปจะได้ไม่ติดนะครับ ค่อยๆดันนะครับเหมือนเดิมนะครับที่เราบอกค่อยๆดัน ส่วนเนี้ยดันน้องก็เข้าไปนะครับ ระวังจะขาดนะครับ กลัวขาดมากเลย อ่านี่นะครับ ผีเสื้อของเรา นะครับ ก็เป็นผีเสื้อแล้วนะครับ <laughs> ง่ายๆนะครับ basic basic เลยครับสไตล์การทำผีเสื้อจากแครอทนะครับ ตกแต่งเขานะครับตกแต่งลักษณะของผีเสื้อให้ ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็จุ่มน้ำนะครับพอเราจะใช้แล้วเราค่อยยก น้องมานะครับมาวางหรือตกแต่งนะครับเดี๋ยวเราจะลองมาดูนะครับว่า ครับก็เสร็จแล้วนะครับกับผีเสื้อนะครับ จาก แครอทนะครับของเราวันนี้ก็เป็นผีเสื้อที่สวยงามนะครับเรียบๆง่ายๆง่ายทำแบบง่ายๆนะครับสามารถนำไป ประกอบตกแต่งหัวจานได้นะครับสามารถนำไปตกแต่งเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการจัดดอกไม้ได้หรือเอาไปจัดในส่วนของ เกี่ยวกับ ให้เด็กๆทานผักกันอะไรประมาณนี้นะครับก็วันนี้ครูแจ็คก็ขอจบคลิปการทำผีเสื้อนะครับจากแครอทไว้ แต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตาม นะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ